นี่ก็เหรียญข้าวหลามตัดรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรีครับผม นี่ก็เปิดให้ดูนะครับผมเปิดให้ชมกันนะฮะไม่รู้ว่าแท้หรือยังไงก็ไม่รู้ครับพี่ชายอยู่ทางนนทบุรีนะครับเขาก็ไปทำบุญนะครับเขตนนท์ไม่รู้ว่าไปทำบุญยังไงก็เขาบอกว่าแจกมาเหมือนกันนะไม่ทำแจกมาเหมือนกันก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชม นี่ขอเข้ามาครับผม ขอเข้ามาเขาก็ส่งมาให้ครับผมนี่ขอบคุณครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับขอบคุณครับผม